เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Estate Corner โคราชนะครับ ตอนนี้เราผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ถนนโชคชัยเดชอุดมนะครับ วันนี้เนี่ยธุรกิจที่เรามาขายวันนี้เนี่ยไม่ผมก็ไม่เคยขายมาก่อนนะครับ เป็นโรงสับไม้เลื่อยไม้นะครับ แล้วมีธุรกิจผลิตขวดพลาสติกด้วยคือคือที่ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถได้สองสามธุรกิจเลยนะ คือ ที่พื้นที่นะครับอยู่ที่สามสิบสองไร่สามงาน พื้นที่หน้ากว้างติดถนนเนี่ยแปดสิบเมตรเลยนะ คือตรงนี้จะอยู่ระหว่าง อำเภอปราสาทนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ จากตรงนี้เนี่ยไปประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับ คุณก็จะเจออำเภอปราสาทแล้วนะครับ จากตรงนี้ไปนะครับ ไปที่ไหนนะ อำเภออะไรนะ อุบลอ่าทางไปอุบลด้านนี้เลยเลยนะครับ อันนี้อยู่ถนนเส้นหลักเลย เดี๋ยวผมพาไปเดินดูข้างในกัน อ่าตามตามเข้ามานะครับ ด้วยความที่หน้ากว้างมากหน้ากว้างแปดสิบเมตร ตั้งแต่รั้วนี้นะครับ ไปถึงเสาไฟด้านนู้นเลย เสาไฟด้านนู้นเลยนะครับ อ่าหน้ากว้างแปดสิบเมตร พื้นที่กว้างมากจริงๆนะครับ แล้ว ตรงนี้เนี่ยเขาให้เช่ารับสับไม้นะครับ นี่ก็มีที่ช่างให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็เป็นออฟฟิศนะครับ แล้วก็เป็น โรงงานผลิตขวดพลาสติกด้วยนะ อ่าพอเดินมาด้านนี้นะครับ ที่นี่เนี่ยข้อดีเลยนะก็คือมีมีใบอ่ะใบอนุญาตเยอะมากรองงอสามสับไม้นะครับอนุญาตสับไม้รองงอสี่รองงอห้าใบอนุญาตกำจัดขยะอุตสาหกรรมได้นะครับ หรือว่าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับเศษเหล็กอ่ะไปรับซื้อเศษเหล็กแล้วก็ตัดเศษเหล็กอะไรเงี้ยใบอนุญาตนี้มีนะ ซึ่งใบอนุญาตพวกนี้เนี่ยหาได้ยากมากและแพงมาก คุณซื้อที่เนี่ยเขามีให้ครบเลยให้ทั้งธุรกิจสองธุรกิจมีคนเช่าแล้วด้วย แล้วด้านหลังอ่ะก็มี โรงงานอ่ะใหญ่ๆอ่ะซึ่งคุณสามารถทำอะไรอย่างอื่นได้อีกเยอะมากแล้วพื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้วติดกับถนนเส้นหลักเลย นี่คือ นี่คือ ตัวออฟฟิศนะครับของของที่นี่นะครับ ซึ่งออฟฟิศเนี่ยก็จะมีด่านช่างอยู่ฝั่งนี้ ก็จะมีพนักงานอยู่ด้านนี้นะครับออฟฟิศเนี่ยนอกจากที่จะเป็นออฟฟิศธรรมดาแล้วเขาก็ยังมีผลิตขวดด้วย นะครับเขาจะมีขวดหลายแบบเลยนะที่เขาผลิตนะครับ ก็จะเป็นขวดส่วนใหญ่ก็จะเป็นขวดน้ำขวดน้ำที่กินนั่นแหละนะครับ เดือนนึงเนี่ยเขาผลิตได้เป็นหลายแสนขวดเลยนะ เนี่ยครับก็จะมีเครื่องจักรเฉพาะเครื่องจักรนี่หลายล้านแล้วนะสองสามล้านได้แล้วนะครับ ด้านนี้นะครับ แล้วมีแล้วมีออเดอร์มาเลยนะ <laughs> มีออเดอร์อยู่แล้วด้านนี้นะครับ ก็ฝั่งนี้เนี่ย นะครับ เห็นไหมคือ
นี่เพิ่งรู้ไอ้นี่จะกลายเป็นขวดได้ นิดเดียวเอง เออ
คือธุรกิจนี้ครอบคลุมจริงๆเลย อันนี้เฉพาะส่วนแรกนะ นอกจากมีตัว ตัวออฟฟิศแล้วห้องพักแล้วนะครับ มีโรงงานผลิตขวดแล้วเนี่ย ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพวกสายพานมีเอ่อ เป็นเป็นอาคารใหญ่ๆเลยอ่ะสำหรับที่เกี่ยวกับการเรื่องสับไม้อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูด้านหลังกันครับ เดินเข้ามาอยู่กลางที่นะครับ กลางที่เนี่ยจะมีโรงงานสับไม้อยู่ คุณจะเห็นว่า คือไม้เยอะมาก ผมก็ไม่เคยเห็นไม้อะไรเยอะขนาดนี้เลยนะ คุณจะเห็นรถที่รอมาลงไม้นะครับ ฝั่งด้านเนี้ย รอมาลงไม้เยอะมากจริงๆเนี่ย อันนี้ที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ติดคิวอยู่นะครับ เยอะมาก นะ แล้วก็ พอเดินมาเข้าไปด้านนี้เนี่ย คุณจะเห็นว่าน้ำไม้มันเยอะมากจริงๆนะครับ ฝั่งนี้ยังมีด้านหลังอีกนะ แล้วก็ส่วนนี้เนี่ยก็คือเป็นโรงงานที่มีห้องนอนด้วย มีห้องน้ำด้วยนะครับ เป็นออฟฟิศได้ด้วยด้านล่างนะ แล้วก็จะมี ไม้ที่สับแล้วจะถูกป้อนเข้าสายพานยิงมาด้านนี้ เขาก็จะเอาแมคโครเนี่ยคอยตักอยู่ นะครับ เดี๋ยวพาเดินตามมาครับ ในชีวิตก็ไม่เคยเข้าโรงสับไม้มาเหมือนกัน เพิ่งเคยเห็นว่าเขาทำกันอย่างนี้นะ คือชาวบ้านนะเขาก็เอามาขายครับ เอามาเป็นรถอย่างเงี้ย ทั้งไม้อ้อยไม้อะไรอย่างเงี้ยมาขายกัน นะครับ ก็จะมีเครื่องจักรบางส่วนที่แถมให้ในราคานี้เลยนะ เช่นตัวสายพานตัวเนี้ยตัวเขย่าตัวเนี้ยอันนี้ก็อยู่ในราคานี้เลยเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เขาป้อนไม้เข้าด้านหลังเนี่ย แล้วก็โผล่มาขึ้นมาด้านนี้เลย แล้วก็ยิงมาด้านนี้เลย นะครับ อาคารนี้ก็ให้นะครับ อยู่ในราคานี้เลยนะครับ ซึ่งเวลาคุณซื้อคนงานก็คุณก็สามารถอยู่ที่นี่ได้เลยนะครับ คือดำเนินกิจการได้เลยอะครับ เข้ามาอยู่ที่ด้านท้ายของที่ดินที่สามสิบสองไร่สามงานนะครับ ด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีโกดังใหญ่ๆเลยนะ อยู่สองหลังนะครับ ก็คือหลังนี้ นะครับ อยากจะบอกว่าโกดังหลังนี้ข้างในเนี่ยใหญ่มาก มันจะมีส่วนข้างในและส่วนด้านชานด้านนี้ ซึ่งเขาอะปูคอนกรีตไว้หมดแล้ว คอนกรีตหนาด้วยนะ แต่ไม่รวมเครื่องจักรนะครับ บอกไว้เลยราคานี้ไม่รวมเครื่องจักรตัวนี้ เครื่องเครื่องทำไม้พาเลทนะครับ เครื่องอัดไม้นะครับ พามาเดินมาดูด้านนี้นะครับ ซึ่งโกดังส่วนนี้เนี่ยเขาตอนนี้เขาไม่ได้ผลิตแล้วนะครับมันก็เลยจะมีเครื่องจักรวางไว้แต่อยากจะบอกว่าฝั่งนี้เนี่ย คือพื้นที่มันโล่งเตียนมากเลยด้วยความที่หน้ากว้างมันค่อนข้างกว้างนะครับตั้งแต่เสาไฟมาถึงด้านนี้มันประมาณแปดสิบกว่าเมตรอย่างที่บอกไปหน้าแปดสิบเมตรเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลยพื้นที่ในการที่จะจอดรถรถ รถบรรทุกอะไรต่างๆมาเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยนะเพราะมันเทคอนกรีตไว้หมดแล้วนะครับอันนี้คือโกดังแรกของด้านหลังส่วนโกดังสองเนี่ยเขาก็จะเดินไปด้านนี้ครับ เนี่ยเขาจะมีพ่วงจอดอยู่นะครับซึ่งเป็นโกดังที่ ทำแบบเดียวกับโกดังแรกเลยแต่ว่าจะไม่มีชายคาออกด้านข้างสองข้างนะครับก็จะมันจะทำให้ดูโล่งโปร่งผมว่าตรงนั้นน่ะเหมาะกับการที่วางเครื่องจักรหรือว่าเอารถใหญ่ๆไปจอดได้นะครับแล้วก็ห่างจากโกดังนี้เข้าไปอีกประมาณสักเกือบสิบเมตรเนี่ยคุณก็จะเจอรั้วที่อยู่ด้านหลังละ รั้วก็คืออยู่ฝั่งนู้นนะครับคือพื้นที่เนี่ยสามสิบสองไร่สามงานคือมันกว้างมากกว้างจริงๆเราเดินมาไกลมากเลย <laughs> นะครับ ถูกใจที่ตรงนี้นะครับคุณทำอุตสาหกรรมประมาณนี้อยู่แล้วเกี่ยวกับไม้อยู่แล้วเนี่ยผมว่าคุณต่อยอดได้ง่ายๆมากเลยนะครับผมจะทวนจุดเด่นของที่ตรงนี้ให้ฟังอีกรอบนึงนะครับอย่างแรกก็คือติดถนนเส้นหลักเลยนะครับโชคชัยเดชอุดมนะครับก่อนถึงอำเภอปราสาทประมาณสิบห้ากิโลหรือประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นาทีเท่านั้นเองหน้ากว้างก็เยอะมากนะครับหน้ากว้างถึงแปดสิบเมตร ที่เขาทำด้านหน้าจริงๆแค่สี่สิบนะเหลืออีกสี่สิบเนี่ยคุณก็ไปทำอย่างอื่นได้ต่ออีกนะครับเผื่อขยายได้อีกนะครับแล้ว ใบอนุญาตครับอย่าลืมนะครับใบอนุญาตที่สำคัญมากนะครับใบรองอสามเกี่ยวกับการสับไม้นะครับรองอสามรองอสี่รองอห้านะครับคือคือมีครบเลยอ่ะคือคุณไม่ต้องไปขออะไรเลยสามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็มีโกดังเนี่ยเยอะมาก สามสี่ อันเนี่ยอย่างที่ผมพาเดินไปดูมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้เขาให้เช่าเดือนละแสนนี่ก็โคตรคุ้มเลยนะครับ มีเครื่องจักรให้ด้วยนะครับแล้วก็มีโรงงานให้ด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีธุรกิจอีกอันหนึ่งก็คือธุรกิจผลิตขวดพลาสติกนะครับซึ่งเดือนนึงอ่ะเขาผลิตได้หลายแสนขวดนะต่อเดือนนะมีออเดอร์เลยนะครับคุณก็ได้อีกธุรกิจหนึ่งซึ่งเครื่องจักรก็หลายล้านแล้วนะเฉพาะธุรกิจผลิตขวดพลาสติกขวดน้ำดื่มนะเดือนหนึ่งก็ก็ขายได้หลายหลายแสนอ่ะอ่าไว้ง่ายๆนะครับแล้วราคานะครับราคาเนี่ยเจ้าของบอกไว้นะคือรวมทั้งหมดทั้งที่ด้วยทั้งธุรกิจอีก สองสาม ตัวเนี่ยมีเครื่องชั่งให้ด้วยลืมบอกเครื่องชั่งเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ มันก็มีรถบางส่วนนะที่ให้ด้วยนะ เขาขายแค่หกสิบล้านเท่านั้นเองติดถนนหลักนะหน้ากว้างแปดสิบ สามสิบสองไร่ สามงานเนี่ยเขาขายแค่หกสิบล้านคุณได้ธุรกิจไปเลย สองสาม ตัวเผื่อขยายธุรกิจไปด้านหลังได้อีกนะครับผมว่าคุ้มมากเลยใครสนใจนะก็เข้ามาดูก็ได้หรือว่าติดต่อผ่านเราก็ได้กับ Estate Corner โคราชเลยนะครับสุดท้ายนะครับใครที่มีธุรกิจที่น่าสนใจอยากจะขายอยากจะต่อยอดหรือว่ามีบ้านที่ดินคอนโดนะครับอยากจะขายหรืออยากจะปล่อยเช่าอ่ะคุณก็ติดต่อเราก็ได้กับ Estate Corner โคราชแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สำหรับนายหน้าที่ต้องการหาทรัพย์หรือลูกค้านะครับที่ต้องการหาทรัพย์เพิ่มเติมคุณก็พิมพ์ไปที่ estate ขีดโคราช ดอท คอม ได้เลยนะครับนี่คือหน้าตาของเว็บไซต์ของเรานะครับจะรวมทรัพย์ทุกประเภทอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยทั้งราคารายละเอียดจำนวนไร่นะครับคุณสามารถมาหาในนี้ได้หรือว่าคุณเข้าไปคลิกที่ Search ครับค้นหาบ้านนะครับในนี้เนี่ยคุณสามารถเลือกประเภทของทรัพย์ได้นะครับว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮมโกดังอาคารพาณิชย์ร้านค้าได้หมดเลยนะครับหรือแม้กระทั่งเลือกจังหวัดได้ด้วยนะครับที่คุณต้องการจะหานะครับหรือว่าใครที่มีงบอยู่แล้วคุณก็สามารถ search ตามงบได้เลยสมมุติว่าเรา search ที่บ้านเดี่ยวนะครับถ้าเกิดเราเข้าไปในที่บ้านเดี่ยวเนี่ยจะมี list เฉพาะบ้านเดี่ยวออกมานะครับคุณก็จะค้นหาได้ง่ายขึ้นนะครับพอคุณคลิกเข้าไปเนี่ยคุณก็จะเจอรายละเอียดมีรูปภาพหลายรูปมากเลยนะครับรายละเอียดต่างๆและตัวแผนที่นะครับคุณสามารถคลิกแผนที่หรือแม้กระทั่งคุณสามารถส่งข้อมูลหาลูกค้าของคุณผ่านทางไลน์ได้ด้วยยอดเยี่ยมมากเลยครับ